สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำการสร้างของขวัญส่งให้ NPC นะคะ ก็ไปที่ Blacksmith ก่อนเลยเนาะ อ่า ก็ไปสร้างไอเทมนะคะ กดไปที่สร้างของขวัญนะคะ ก็ของขวัญที่มีให้สร้างจะมีตามนี้เลยนะคะ อันนี้สำหรับแต้ม Free Venture นะคะ สำหรับแต้มแคสเซียสค่ะ ก็สำหรับ mark สีแดงจะเป็นสิ่งของที่สร้างได้เยอะที่สุดนะคะ หลังจากที่เราฟาร์มดันเสร็จ จะมีของเหล่านั้นเยอะที่สุดเนาะ ใช่ ก็ไปกันต่อนะคะที่ NPC นะคะ คงสงสัยใช่ไหมว่าหน้าตา NPC แต่ละตัวเนี่ยได้แต้มอะไรบ้าง สามารถเช็ค เอ่อ สัญลักษณ์ได้ที่ข้างหลังนะคะ มันจะมีแจ้งอยู่นะคะว่าตัวไหนให้แต้มอะไรบ้าง ค่ะ ก็จะมีแคสเซียส มีเฟนเจอร์ แล้วก็มีกู๊ดกู๊ดดักนะคะ อ่ะ กู๊ดกู๊ดดัก what Golden Good นะคะ ก็ระหว่างนี้เรากำลังจะไปดู NPC ที่ส่งของขวัญแล้วได้แต้มแคสเซียสนะคะ จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของแต้มนะคะ ว่าใช้ทำอะไรบ้าง แต้ม Golden Good นะคะ จะใช้สำหรับแลก buff รายสัปดาห์ โดย buff นั้นจะช่วยในเรื่องของการลดราคาตีบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ราคาเวลาขายของอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดค่าซ่อมให้เราด้วยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยใช้แต้มจำนวน สองพันห้าร้อย point ในการแลก สามารถแลก stack ได้ไหม ได้ค่ะ แต่เราอาจจะต้องคอยเช็คเวลาขายของว่าเปอร์เซ็นต์มันยังอยู่ไหม หรือถ้าให้ดีก็แลกแล้วจดวันไว้ เพราะปัจจุบันยังไม่สามารถเช็คเวลาหมดอายุได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแต้ม Free Venture นะคะ สำหรับสายที่ต้องการเม็ดเงินเลยนะคะ จะสามารถนำแต้มไปแลกขวดยาสีเหลืองได้จำนวน หนึ่งร้อย ขวดต่อ ห้าพันหนึ่งร้อย point เราจะได้เงินมา ห้าสิบ จี ถ้ามี buff อาบังก็จะได้เพิ่มอีกค่ะ และถ้าเป็นสายทำฟาร์มนะคะ จะมี buff ที่เป็นประโยชน์มากๆให้แลกด้วยนะ เพราะว่าจะเพิ่มค่าความชำนาญทั้งตกปลา ปลูกผักและทำอาหาร โดยใช้ point อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เช่นกัน buff นี้ก็จะอยู่ เจ็ด วันเหมือนกันนะ อย่าลืมจดวันล่ะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะคะ แต้มแคสเซียสนะคะ สำหรับสายส่องของ คนที่ต้องการเอาพอร์ตในไอเทม หรือรับส่องของให้คนอื่นๆนะคะ โดยเราจะสามารถใช้แต้มแลกถุงโค้ดมาเปิดได้ค่ะ อันนี้ก็จะได้เงินเหมือนกัน แต่อาจจะได้ช้ากว่าในส่วนของแต้ม Free Venture นะคะ โดยแนะนำว่าให้แลกถุงที่สองที่เป็น epic ระดับกลางเวลยี่สิบสี่นะคะ กรณีถ้าเผลอแลกถุงที่สามมา ก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ และสามารถรับส่องได้ตามปกติเหมือนกัน แต่หากจะสแตมไปขายใน เอ เอช จะทำได้ค่อนข้างยากนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ เอ่อ ข้อมูลแต้มทั้งสามแต้มนะคะ อ่า อันนี้กำลังจะพาไปดู NPC ที่ส่งของขวัญแต้ม Free Venture นะคะ เอ่อ โดยสองตัวสุดท้ายที่กดให้ดูที่เมืองเซนต์เมื่อกี้ก็จะเป็นแต้ม Free Venture เหมือนกันนะคะ ส่วนเมย์เนี่ยจะเป็นแต้ม Golden Good นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ตอนนั้นก็เบลอๆกดมาเลย ก็อาจจะไม่ได้พาไปดูในส่วนของ NPC Golden Good นะคะ ในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ Golden Good เนี่ยจะใช้แต้มแค่สัปดาห์ละครั้งเอง เพราะงั้นแล้วเราจะไม่ได้ให้บ่อยนะ ก็ที่แน่ๆก็จะมีตัวเมย์เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนะคะ แล้วก็ที่เมืองเซนก็จะมีในส่วนของตัวเคลลี่นะคะ พยายามให้ สัปดาห์ละ สองพันห้าร้อย ก็ยังดีค่ะ หรือให้ทิ้งไว้ก็ได้ ห้ามลืมเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแต้มที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แลกบ่อย แต่ก็สำคัญกับเรามากๆในทุกๆสัปดาห์นะคะ ห้ามลืมนะ อันนี้จะเป็น NPC ตัวสุดท้ายสำหรับแต้ม Free Venture นะคะ จริงๆก็ยังมี NPC ตัวอื่นอีกค่อนข้างเยอะที่สามารถส่งของขวัญให้ได้ แต่ถ้าเอาวนหลักๆสองเมืองก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะพาไปดูดันที่เราฟาร์มเก็บของขวัญกันนะคะ โดยดันที่เราลงฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเป็นดันที่เราทำ quest ภารกิจรายสัปดาห์หน้าเว็บเนาะ ก็ในส่วนของดันแรกจะเป็นดัน เอส ซี นะคะ เราจะพาเด็กเวล เก้าถึงสิบหก โดยของขวัญที่ drop บ่อยสุดจะเป็นใบ clover นะคะ ดันนี้เลย แล้วก็ดันที่สองจะเป็นดันแมงมุมนะคะ เราจะพาเด็กเวล สิบหกถึงยี่สิบสี่ นะคะ ของขวัญที่ drop บ่อยสุดจะเป็นหนังสือกับพายค้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปกันต่อที่ดันโกเลมนะคะ ดันโกเลมเราจะพาเด็กเวล สามสิบสองถึงสี่สิบ นะคะ แล้วก็จะเป็นดันฟาร์มหลักๆของเราเลยหลังจากที่เราเวลตัน สี่สิบ แล้วเนาะ จะ drop Red Rose กับขวดนมมากที่สุดเลย ภารกิจรายสัปดาห์หน้าเว็บพยายามทำให้เสร็จทุก quest จะดีที่สุดนะคะ เพราะจะได้แต้มมาแลกของหลายอย่างมากๆ ทั้งเปิดกระเป๋า เปิดคลัง สแตมป์ กันแตก แล้วก็แว่นส่องกล่องทองนะคะ โดยจะนับแต้มวันสุดท้ายคือวันศุกร์เวลาเที่ยงคืน และจะรี quest ใหม่ทุกๆวันจันทร์เก้าโมงนะคะ อันนี้ดันสุดท้ายเป็นดันงูนะคะ พาเด็กเวล ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบสอง งูถ้าจำไม่ผิดจะ drop ขวดไวน์ค่อนข้างมากที่สุดค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในแต่ละดันก็จะ drop ของขวัญอย่างอื่นยิบย่อยนอกเหนือจากที่กล่าวเบื้องต้นไปด้วยนะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะ ก็ถ้าเข้าใจยากก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าสำหรับใครที่อยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมให้นะ